สวัสดีจ้ามื้อนี้สังกิตสิมาเฮ็ดหยังน้อมื้อนี้
อ๋อครับมื้อนี้มาแนะนำนี่ระบบเบรกคลัตช์
อืม
ของรถไถน้อยเดินตามเฮานี่รถดัดแปลงเฮานี่
จ้า จ้า
นี่เนาะ นี่บางค่ายเขาก็สิเฮ็ดจังซี่
อืม
เขาก็สิเหยียบลง
อ่า
เบรกกับคลัตช์นี่ มันสิอยู่ร่วมกันแต่ว่าค่ายผมเฮ็ดลักษณะนี้เนาะ
อืม อืม
พอเหยียบลงปั๊บมันก็สิเบรกตัวนี้
อืม
ให้โมเลหยุด
อืม
โมเลหยุดเขาสิได้เข้าเกียร์ได้
อืม
นี่ครับ ปัญหาก็คือลูกค้าบางคนเนี่ยเอาไปแล้วเพิ่นบ่เข้าใจในการใช้
อืม
นี่นะครับผ้าเบรกมันนี่
อืม
พอว่าซุ่มนี่มันมีโอกาสเบิดได้เด้
อืม
ตราบใดที่เขาไปเหยียบคาดเนี่ยแซ่
อ่าอ่า
คือเอาแซกไอ้เรียกคาดรถนั่นละเนี่ย
อืมอืมอืม
แล้วคนเหยียบแล้วของเกียร์แล้วเบ้าออก
อืม
ไปเอา
บ่โทขาออก
บอลของขาออกเอาตีนไปข้างไว้
อ่าอ่า
ตีนเท่าไหร่มันสิมีน้ำหนักกดถึงว่าเขาบ่กดแต่มันก็สิกดลงไปเรื่อยเด้
อ่ากินไปเรื่อย
ตัวนี้มันก็สิท่วง
อ่า
มันก็สิตัวนี้ก็สิหมุนแม่นว่าล่ะ
อ่า
ผ้าเบรกเขาก็สึกไปเรื่อยสึกไปเรื่อย
อืม
สึกจนเบิดครับบาดนี่บัดนี้เวลามาเข้าเกียร์ตัวมันเบิดแล้ว
อืม อ่า อ่าอ่า
มันสิเข้าเกียร์บ่ได้เด้ครับ
อืม
เพราะว่าเขาเหยียบปั๊บนี่สายพานเขาตัวนี้มันบ่หยุดนี่เขาสิเข้าเกียร์บ่ได้
อืม
นี่
อืม
คือว่าผ้าเบรกมีนี่เขาต้องว่าให้มันหยุดนี่เห็นบ่นี่ให้มันหยุด
อืมอืม
เนี่ย ที่แรกเขาทำงานอยู่สี่เห็นบ่
เออ
เขาเหยียบไปปุ๊บเขาเข้าเกียร์นี่ตัวนี้ต้องหยุดครับแล้วก็สิเข้าเกียร์
อืม อืม
ตราบใดที่ตัวนี้บ่หยุดนี่เข้าเกียร์มันสิมีปัญหา
อืม
ก็คือ เสียงมันสิดังกึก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 
อืม
ปัญหาก็คือเสียงสิดังกึกกึก
อืม อืม
คือว่าเขาเข้าเกียร์เลยครับตัวนี้มันบ่หยุดเนาะ
อืม อ่า
เนี่ย ตัวนี้มันบ่หยุดนี่
อืม
เขาเหยียบปั๊บมันต้องหยุดจังซี่เนี่ย
อืม อืม
ปั๊บเขาหยุดเขาเข้าเกียร์ปั๊บ
อืม อืม
เขาเข้าเกียร์ปั๊บเขาถกขาออกอย่าไปแซงตรงนี้
อืม อืม
คันเบรกเบิดนี่มันสิเข้าเกียร์บ่ได้นี่ตัวนี้ก็สิหมุนอยู่ซี่ล่ะเนี่ย
อืม อ่าเบรกเบรกก็สำคัญ
ครับ สำคัญตัวนี้ก็สิหมุนอยู่ซี่
ต้อง
มันสิเข้าเกียร์บ่ได้เขาก็สิดังกึกกึกกึก
อ่า อืมคันเบรกเบิดนี่ช่างคิดก็ให้รีบ
คันฟื้นนี่เขาอาจจะเขาได้แต่ว่าปัญหาตามมาก็คือเกียร์ข้างในเขาอาจสิพัง
เกียร์เกียร์ อ่าเกียร์เจ้าจะไป
เกียร์เจ้าสิพัง
อ่า
เพราะตัวนี้ขันมันบ่ทันเบิดเท่ากับปรับตั้งนี่มันมีแนวปรับตั้งนี่ครับนี่
อืม อืมอืม
ตั้งให้มันตึง
อืมอืม
แม่นว่าเขาสิปล่อยเลยตามเลยบ่แม่นได้ครับ
อืมอืม
เขาต้องปรับตึงให้มันตึงคือเก่า
อืม อืม
อย่าปรับอยู่
อืม
สังเกตง่ายๆก็คือขันเขา แต่เขาแรงไปแล้วเขาเบรกบ่ค่อยอยู่นี่
เออแม่นแท้ละ
ผ้าเบรกเขาเริ่มสึกเขาก็ต้องมาเริ่มมาปรับตรงนี้นะครับแม่นว่าเขาสิปล่อยเลยตามเลย
เออ อืม อืม
พอมันบ่อยู่ เขาเหยียบแล้วมันบ่อยู่เหยียบเบิดแล้วบ่อยู่ตัวนี้ยังหมุนอยู่เขาเกียร์ก็กึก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 เสียงมันเนาะ
อ่า จ้ะ
เกียร์อาจจะพังได้ปัญหาตามมาอยู่หลายอย่าง
อืม เยอะแยะอันบ่
ครับ
เจ้าต้องมารื้อมาหยัง
ครับ ทางที่ดีเขาก็ต้องรีบแก้ไขเบรก
พึ่ง อ่า
มันเบิดเข้ากับเปลี่ยนแต่มันเบิดนะ
อืมรีบเปลี่ยนเลยอย่าปล่อยแล้วก็อย่าดันไปแม่นบ่จ้ะ
รีบเปลี่ยนครับนี่ อย่าฝืนครับเพราะฝืนตัวนี้สิพังเกียร์สิพังได้
อ่าอย่าฝืน โอ้
ครับเป็นเกียร์ดีเป็นได้
อ่า ก็
ง่ายปานใดขันเบรกเบิดตัวนี้บ่หยุดพังเบิดครับแต่ถ้าไปฝืนเขาฝืนเฮ็ด
โอ้ อ่า อ่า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 นี่ล่ะ
สังเกตง่ายๆก็คือถ้าเบรกบ่อยู่ครับฝาเบรกซึกแล้วก็ต้องมาปรับตั้งตัวนี้ครับ
อืม
นี่ นะครับปัญหาหนึ่งปัญหารถไถหน่อยหนึ่ง
อืม อืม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 
รถไถเดินตามห่อ บางค่ายนี่เขาอาจจะบ่เฮ็ดคือกันเนาะอันนี้ค่ายผมนี่เฮ็ด
อืม
ลักษณะนี้
อืม
คือว่าเหยียบลงเหยียบปั๊บสายพานย้อนอันนี้ก็เบรกตัวนี้ไว้
อืม
บัดนี้บางคนเพิ่นสิเหยียบแล้วเพิ่นสิบ่ทกขาออก
อืมหลายหลายเพิ่นบ่ทันได้ลึงกับรถ
หลายครับ เพิ่นบ่ได้ลึง
อ่าทันได้ลึงเออ
ก็ มันก็จะซึกเรื่อยซึกเรื่อยล่ะ
อืมอืม
ซึกไปซึกมาก็เบรกบ่อยู่แต่บาด
อืม
เข้าเกียร์บ่ได้
ผลของมัน
ผลของมันคือเข้าเกียร์เวลาพักเกียร์เขาสิดังกึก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 นั่นแหละครับปัญหา
โอ้ โอ้ คลิปนี้ก็มีประโยชน์หลายอยู่เด้อค่ะพี่น้องสำหรับ
เขาต้องมาเปลี่ยนหรือว่ามาตึงแต่มันเบิดเท่ากับตึงขึ้นมาอีกสักรอบสองรอบ
อ่า
แต่มันเบิดเท่ากับเปลี่ยน ครับ
อืม
มีขายทั่วไปน้ำหลังมือ
อืมผ้าเบรกนี่ว่าเด้
ครับ
อืมอืมคลิปนี้มีประโยชน์หลายพี่น้อง
ครับให้ระวังแม่ตัวนี้ครับเพราะว่ารู้สึกว่าสิเจอหลายอยู่
สำ อ่าให้ระวัง จ้ะโทรมาปรึกษาหลายๆเนาะ
โทรมาปรึกษาหลายอยู่เพราะว่า ผ้าเบรกระเบิดครับ
อ่า
ปัญหาเลยตามมา
เออ เราบ่รู้ว่าเกิดหยังขึ้นว่าเด้เออ
ครับงานมันสิมีผลมาข้างในเด้ครับเขาก็เกียร์ว่าได้จะฝืนเลย
เออ อืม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 
มาเบิ่งเบรกมัน
อืม
มาเบิ่งผ้าเบรก
อืม
แต่ตัวนี้บ่อยู่ของเกียร์นี่ ยากครับ
อืม
พอมันบ่คือเดินตามคือเก่าแล้วมันแปลกมันเปลี่ยนภาพมันแล้ว
เออมันเปลี่ยนอ่า
ครับ ครับว่า ซุ่มผู้มันเบิ่งเพิ่นใส่ระบบใจต่างๆมันสิคล้ายๆกันนั่นแหละครับเพราะว่าเขาเกียร์แต่ตัวนี้ต้องหยุดอยู่แล้วล่ะ
อืม อืม
ครับนี่แหละครับสำคัญเบรกเลยครับ
อืมเอาคลิปนี้มีประโยชน์หลายพี่น้องเด้อสำหรับนักเล่นรถไถดัดแปลงเนาะ
อ๋อครับ เบรก งาน
เออเฮ็ดอันไปมันก็สิ
ครับ
นั่นดูไปดอก
ตัวนี้สำคัญ
อืม คลิปนี้
เบรกเบิดเลย เขาเกียร์ว่าได้แล้วครับกึกๆเลยแล้วครับ
ก็ ขอบคุณช่างคิดเด้อสิให้คำแนะนำ เนาะบางสิ่งบางอย่างคนก็บ่รู้เนาะค่ะเนาะ
แมน
อ่ะ
คนใส่อย่างเดียวเด้
เออ <laughs> ใช่อย่างเดียว
ใส่อย่างเดียวใส่จนข้างเลยจนโทรมาหา
เออ
กลางเด้ทั้งคน
อ่า อ่ะ
ก็ใส่อย่างเดียวคุ้มเป็นบ่รู้เนาะแต่ว่าเพิ่นบ่ได้ดอก
เอาคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้ะเนาะ
ไป
เดี๋ยวสังเกตกะลุยงานต่อค่ะพี่น้องค่ะขอบคุณทุกคนค่ะสวัสดีค่ะ